ทดสอบนะครับ ใส่แบงค์50ไป มา5เหรียญ ใส่แบงค์20มา20 บาท นี่คือสถานะที่ไม่มีเหรียญนะครับ ไม่มีเหรียญอยู่ใน Hopper นะฮะ จะเห็นว่าเครื่องรับแบงก์ก็จะไม่ทำงานด้วยนะครับ จะขึ้นกระพริบกระพริบสีน้ำเงินอย่างเงี้ยคือไม่รับแบงค์นะครับ ถ้ามีเหรียญเข้ามานะครับ แป๊บหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เครื่องรับแบงก์ก็จะกลับมาทำงานได้นะครับ เปลี่ยนเป็นไฟหลากสีตรงนี้